ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับเจเล่จัดให้ถ่ายไปเรื่อยครับ เห็นหยังกะถ่ายอันนั้นครับ สำมะปิครับช่องนี้ครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งรถไถครับผม รถไถปั่นนาครับ ตกกล้าอีกแล้วครับ มื้อหนึ่งครับ มื้อนี้ครับ ตกกล้าอีกแล้วครับ ได้สูบน้ำครับ ฝนบ่ตกครับ ฝนตกก็บ่พอสิได้น้ำย้อน สูบน้ำตกเอาครับ ครับ มื้อนี้ก็ขับรถโดยบ่าวมุ้ยออนทัวร์นะครับ <coughs> บ่าวมุ้ยออนทัวร์ครับ มื้อนี้ครับ รถของ สว ครับ ตกกล้าครับมื้อนี้ครับ L4708 คูโบต้านะครับ <coughs> คูโบต้า L4708 ครับ ของเสี่ยวันครับ ขับโดยบ่าวมุ้ยออนทัวร์ เสียงท่อบ่ลั่นเลยครับคันนี้ครับ ไฮ่น้อยๆ ครับ ไฮ่นาครับ สำหรับตกกล้าพอดีเลยครับ ส่ำนี้ครับ <coughs> โอ้ย เป็นหวัดตากฝน ฝนตกก็บ่พอสิได้น้ำ ก็สูบน้ำมาใส่เอาครับ ไฮ่น้อยเลี้ยวรถยาก โอ้ย เฮ็ดคักขนาดเนาะ <coughs> คนละเอียดเนาะเพิ่น เอาดีเด้อ อย่าหยาอย่างเด้อ บ่าวมุ้ยออนทัวร์ครับผม ปั่นแต่หม่องเก่าแท้เพิ่น <laughs> เฟืองหลายขนาด บ่ได้จูดเฟืองก่อน โอ้ ได้ยินแต่เสียงก้อนหิน เอาแมงซ้อน มีบ่แมงจีซ้อน แต่เก่าได้สูบน้ำใส่ไว้นี่ ได้เก็บแมงจีซ้อนนี่ มื้อนี้ปั่นอยู่ประมาณ 6-7 ไฮ่นะครับ มื้อนี้ครับ อยู่ตากล้าครับ ปั่นง่ายๆ ครับ นาบ่หล่มครับ บ่ต้องย้านรถติดหล่มครับ เจียนี่คือโน่นแท้เจียนี่ น้ำบ่ถึงเลยเจียนี่ แดดฮ้อนครับ สูบน้ำมื้อนี้สงสัยสิได้เก็บปลาอยู่ครับ น้ำสิแห้งสระแล้วครับ น้ำสระแห้งแล้วเก็บปลาแล้วครับบัด ตำบักหุ่งปิ้งปลาครับ ตอนเที่ยงนี่ครับ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ได้บ่ ได้อีกตัว เฮ้ย ได้ของกบบ่ เออ พี่น้องครับ พี่น้อง เร็วๆ ทั้งกบทั้งปลาดุกปลาค่อครับพี่น้อง เออ ฝีมือ ฝีมือ น้องไปหว่านแหอยู่สระครับ จักหน่อยได้เก็บเอา เดี๋ยวไปเบิ่งกบ ไปเบิ่งกบกันครับ ปลาค่อคือหัวโปแท้น่ะ <laughs> โอ้ พอได้กินครับ พอได้กินครับ กำลังเว้าอยู่ว่าหั่นนี่ว่าปิ้งปลาตำบักหุ่งตอนเที่ยง โอ้ กบก็ได้ครับ หว่านเอาในสระครับ อยู่นา โอ้ คักขนาด เด็ด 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 เฮ้ย ปลด ปลด อาจารย์ ปลด เอาครับ แล้วแล้วครับผม ไฮ่นี่ครับ แล้ว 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 นี่แก่แล้ว อยากโน่นนะ จักหน่อยครับ ง่ายๆ ครับ ตกกล้าครับ ไฮ่เดียวครับ น้อยๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงไว้เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ กับเจเล่จัดให้ถ่ายไปเรื่อยครับ เห็นหยังกะถ่ายนั่นครับ สำมะพีครับ บ่มีหลักแหล่งครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้นะครับผม ไปหาเฮ็ดเวียกกันครับ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ